ครับ นี่ก็คือต้นธูปฤาษี ก็น่าจะ เรียกเหมือนกันนะต้นธูปฤาษีต้น ไอ้ตัวนี้ถ้ามัน แก่จัดๆ มันโดนลมพัดเนี่ยมันจะแตกปลิวไป ถ้าเราตากเสื้อผงเสื้อผ้ามันจะติดเสื้อผ้าอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ประโยชน์มีเยอะครับใบมันก็เราตัด ยาวๆเนี่ย เอาไปตากแดดไปทำเสื่อทำอะไรได้ครับแถวภาคอีสานก็จะเอาไปทำกัน ผมดูในคลิปต่างประเทศนี่เขาจะกินได้ด้วยนะ เขาจะถอนต้นมันจะมี ยอดข้างในมันอาจจะเป็นขาวๆ เหมือน น่าจะเหมือนกินยอดมะพร้าวบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่เคยกินสักทีนะ ที่คลิปคนจีนเนี่ยเขาจะกินกันนะนี่ครับต้นธูป ก็ขึ้นเยอะครับตามป่าตามอะไร เมื่อก่อนแถวสายห้านี่ก็เยอะนะ เดี๋ยวนี้เขาไถทิ้ง เขาตัดทิ้งหมดแต่มันก็ยังไม่ สูญพันธุ์นะพวกนี้ ถือเป็นไม้ที่ดีครับช่วยยึดเกาะดิน ทำให้ดินชุ่มชื่น หนองน้ำไหนที่มีต้นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปลาไหลอยู่ ข้างล่างเยอะนะเป็นปลาไหลปลาดุกปลาหลดปลาหมอปลาอะไรเนี่ยมันชอบไปอยู่ในรากไอ้ต้นเนี้ยต้นธูปฤาษีนี่แหละครับ ครับก็เป็น พืชที่มีประโยชน์ ทั้ง ทำเสื่อทำอะไรอย่างดี ถ้าเจอก็ อนุรักษ์ไว้หน่อยก็ดีครับไม่ต้องไปตัดก็ทิ้งหรอก ครับ